เขาทุ่มเททำเพลงลูกทุ่งเติร์ไพรส์ราชัน
เอาละครับก็กราบสวัสดี
ร่วมกับศิลปินมากมาย
ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็
จนเมื่อต้นปี เขาทำเพลงเจ็ดสิบเร็ว
วันนี้นะครับผมก็มาพบกับ Minecraft Pocket Edition
แต่เพลงยังไม่ทันเสร็จ
ภาคศูนย์จุดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง
เขาก็ล้มป่วยหนักเคลื่อนไหวไม่ได้ เขาจึงได้แต่ภาวนาว่า
เบต้าอยู่นะครับก็
ขอให้หายจากอาการป่วย
นะฮะ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม
เพลงเจ็ดสิบปีในหลวงครองราชย์ให้เสร็จ
ผมแจ็คคนเดิมนะฮะ
แต่เมื่ออาการป่วยเขาเริ่มดีขึ้น
เพิ่มเติม โทรศัพท์เปลี่ยนไปนะ
เพลงที่เขาตั้งใจกลับมาทำเพื่อถวายพระองค์
ตอนนั้นโทรศัพท์ยัง
กลับต้องเป็นเพลงเพื่อถวายความ
ดีๆอยู่นะฮะแล้วก็ไปซ่อมนะครับผมเป็นโทรศัพท์ยังไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็เกือบจะได้ของแล้วนะโอเคเดี๋ยวก็วันนี้นะ ก็จะมาทำเอ่อ กับดัก อี พี ที่สองนะ อี พี แรกนี่แบบว่า เออแบบยังไงอะ มันเล็กเกินไปเนาะ ทำบอกจะทำสองอันแต่เผลอไปทำอันเดียวนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับจากคลิปนั้นฮะ โอเค แล้วก็ ถ้าเสียงมีเสียงรบกวนอะไรนะฮะเออแล้วกูจะพูดอะไรสองครั้งสามครั้งเนี่ย เออถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษเป็นทางการด้วยนะครับผม อ๋อ โอเคเนาะ ตอนนี้ frame rate ตกอาจจะ lag ก็ขอโทษด้วยนะขอโทษอีกทีเลยนะฮะ โอเค เนาะ ก็อย่างแรกครับ อันนี้เป็นกับดัก ทรายนะแบบ ตกไว้นะ ให้คุณไปจำกัดที่ต้องการเลยนะ ของนี่เป็นของที่ง่ายมากเลยนะฮะให้คุณมีหญ้าครับแค่นั้นแหละแล้วก็ เอ่อใบหญ้า เออไอเนี่ยไอเนี่ย ไอเนี่ย glass เนี่ย แล้วก็เป็นพื้นอะไรก็ได้นะครับแต่ผมขอเป็นไม่ใช่พื้นอะไรก็ได้ต้องเป็นทรายเท่านั้นนะฮะ หรือพวกแบบว่า แบบแบบทรายแบบหล่นๆน่ะเนี่ยทรายเนี้ยก็ได้เนี่ยไอ ไหนวะ เนี่ยอันเนี้ยทรายสีส้มก็ได้ red sand ฮะ moss sand ดีกว่านะฮะ พวกเป็น sand นะฮะเป็น อะไรที่ดีมากเลยนะฮะ ก็ให้คุณจำกัดจำนวนบล็อกไว้นะฮะ
ผมรู้ก่อนนะ
ครับผมครับผม ก็นี่ฮะกดขุดไปครับ อ่านี่เห็นไหมมันมันไปงั้นนะเออช่างมันครับ
เราจะพักเราเองนะ
ก็ทุบเอาก็ได้นะครับ หรือไม่ทุบก็ได้นะครับผมแต่ผมจะไม่ทุบนะฮะผมจะเอาเป็นวางเนาะ ผมจะกำจัดแค่นี้พอนะฮะ เจ้าสูงสี่นะฮะ มันเป็นสูงสามแต่แม่งนี่ขุดไป เอาแบบทำให้เขาตายครับเอออย่างนั้นนะประมาณนั้นนะ ทำให้เขาตายนะฮะ อย่างนี้ง่ายดีกว่า ง่ายมาก ชึบ จะโนสโคปสักหน่อย ไม่เป็นไรครับ เก็บของเข้าตัวอยู่ละ โอเค อันนี้ปักแสงเพื่อไอ้นี่หน่อยนะฮะ จึ๊บ อือหือจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ อือหือ กูขุดจนแบบ นะโอเคก็ขุดตาม ระยะเลยนะโอ้เห็นฝั่งนู้นด้วย นะอย่างนี้แหละ จึ๊บจี นะโอเค โอ้แหลกนิดนึงนะก็ขอโทษเป็นทางการด้วยนะฮะ ชืบ ชืบ ชึบชึบอือหือ อะไรวะจะโนสโคปสักหน่อย นะเอาประมาณนี้พอนะ ประมาณนี้พอ นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคครับ นี่ก็ได้แล้วนะฮะ แล้วก็เอาพื้นพื้นดินมานะ เอาพื้นดินมานะครับวางอย่างนี้นะครับ วางให้ครบเลยนะ วางให้ครบนะฮะ แล้วก็ ให้คุณทำช่องแบบให้คุณออกมาได้นะครับ ให้คุณแบบมองเห็นคนตายนะมาเอาของอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็นี่ครับทำแบบนี้ โอ้ยทรายก็เยอะจังเลย จะหมดไหมในชาติเนี่ยเนี่ย โอเคอาจจะแหลกหน่อยนะครับ แล้วก็ ถ้าหมดก็เนี่ย จึ๊บ อ่าไม่ ไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็ให้คุณเอาหญ้ามานะฮะแปะแปะแปะมันลงไปนะฮะ อ๋อ ต้องเอาหญ้าสูงอ่ะ หญ้าสูงก็ต้องใช้ ซันซิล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  นะถ้าหญ้าไม่สูงก็ ให้ใช้อะไรนะ เออดีไมเนอร์ถุยนะมันมอดเคซี่คาร์เลยไอ้ตืด นะเวลาผมจะพูดคำหยาบผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะผม เพื่อแบบว่า ให้ทุกคน จะได้ดีๆนะครับ เอออย่างนี้ดี เอาให้สูงที่สุดครับอ้า อันนี้ไม่เอาเอา แม่งหลุดมาแบบทั้งเปลือกเลย นะแบบเอาสูงนะฮะ โอเคเอาสูงให้หมดนะฮะ ทุกต้นนะทุกเวลานะครับนี่พอสูงเสร็จ นะครับก็ นี่ช่างแม่งฮะเอาออกไปให้หมดฮะ โอเค โอเคแม่งนี่ไม่ใช่คำหยาบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเค ผมนี่ใส่ชุดเตรียมพร้อมมาเลยนะครับผม โอเคแป๊บหนึ่งฮะ ขอจัดของแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บเดียวนะ โอเค พอเสร็จครับก็ ให้คุณเอาทรายเออแล้วคุณจะเอาทรายไปทำตืดอะไรวะ เออ เล่นอะไรแปลกๆนะก็เอาทรายมานะ อ้าวเฮ้ย เนี่ยอย่างนี้นะ นี่หญ้ามันก็จะเอ้ยทรายจะลอยไม่ได้หญ้าลอย นะแป๊บหนึ่งครับผม แป๊บหนึ่ง เฮ้อ เรามีดีไหมเนี่ยเฮ้ยโบนมิวเฮ้ยถูกแล้วแล้วจะเฮ้ยทำไมวะ นะขอเป็นทรายแดงก็ได้นะครับผม โอเคแล้วก็ วางเหมือนเดิม แล้วก็ให้ขุดข้างล่างนะขุด เฮ้ย อ้าวแล้วครับผมก็ ข้อผิดพลาดเนาะ งั้นก็ ขอต้องเป็นทางการด้วยนะ เนี่ย เนี่ยดูดิ ทำไม่ได้อ่ะ โอ้ไรแหวะ จึ๊บ นะก็ ใครชอบคลิปผมมากๆนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเป็นข้อผิดพลาดจริงๆนะผมขอโทษด้วยนะครับผมเป็นข้อผิดพลาดจริงๆนะ ใครชอบคลิปผมมากๆครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย นะขอโทษจริงๆด้วยนะครับ บ๊ายบาย